พี่น้อง คุณยายพาชมสวนยามมื้อแลงจ้ะ ได้มาเจียไก่อีกแล้ว หญ้ามาให้ตั๊กแตนอีกแล้วจ้าพี่น้อง ว่าสิเก็บบักบวบไปลวก คือบ่มีแนวกินกับเนาะ เนาะจ้า นี่ แม่บวบมันต้นเต้นๆ อยู่จ้า นี่พี่น้อง ต้นเอ็นเต้นอยู่ มื้อเช้ายังสิเก็บบ่เนาะ มื้อเช้ายังเก็บเนาะจ้าเนาะ ตะเว็นกำลังตกดินจ้ะพี่น้อง ฝนจั่งใดจั่งบ่ตกแหน่พี่น้อง ฝนคือบ่ตก ฝนบ่ตกเลย ฮุ่งกำลังเหิม บักฮุ่งกำลังเหิมจ้า ชมบรรยากาศ ชมสวนบรรยากาศยามแลงจ้าทุกคน ฮุ่งเหิมไปเนาะ กำลังเหิมอยู่จ้ะ เป็นบักเขียบ เก็บผักหนอกไปกินกับต้นไม้พี่น้อง สีดา แดดไหมพี่น้อง มันแดดยามมื้อแลง โอ้ย มันแดดยามมื้อแลง แดดยามมื้อแลงจ้า ต้นบักนาว เอาขี้ตั๊กแตนมาใส่ งามคัก บักฮุ่ง ฮุ่งเหิม กำลังเหิมแล้ว แดดส่องหน้าส่องตาแล้วจ้ะพี่น้อง บักม่วงเป็นดอกแล้วจ้า บักม่วงเป็นดอก สวนหย่อม สวนหย่อมนี่เนาะ แดดกำลังตกดินจ้ะพี่น้อง กำลังตกดิน ฮ้อนคักฮ้อนแน่มื้อนี้ ฮ้อนเหี่ยไหลไข้หน่อยนี่จ้ะพี่น้อง ตะไคร้ก็จะมาก่อใหญ่บาดแต่งามคัก แดดส่องตาคุณยาย แดดส่องตาเลยจ้า ได้หญ้ามาให้ตั๊กแตน เดี๋ยวเก็บผักไปลวกแล้วไปเอาจ้า ฮ้อน ไม่ได้กินกับจ้า จ้า สวัสดีจ้า